ไม่อยากเป็นโรคไตป,ป้องกันอย่างไรดีเชื่อไหมคะหลายคนนะุ่นเนี่ยพอทราบในเรื่องของการเป็นโรคไตก็ไม่มีใครอยากเป็นลคะค่ะแล้วเราจะต้องป้องกันอย่างไรวันนี้พี่เปราว่าข้อมูลมาให้นะคะเรามาฟังกันเลยคะ่ะผู้ที่จะเกิดเป็นโรคไตวายนะคะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคะ่ะได้แก่กลุ่มที่มีโรคที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคไตอยู่แล้ว กลุ่มนี้ที่สําคัญก็ได้แก่ผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคนิ่วกลุ่มที่สองได้แก่กลุ่มที่มีโรคซ่อนอยู่แต่ไม่รู้ตัวบางท่านรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพแข็งแรงในขณะที่บางท่านก็กินยาที่แพทย์ไม่ได้สั่งให้เป็นประจำในกลุ่มเลขที่ปราบ,บอกเลยนะคะต้องมาพบแพทย์เป็นประจำเป้าหมายของการรักษาที่แพทย์แจ้งให้ทราบก็มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับใครนะคะที่มีความดันโลหิตสูง จะต้องดูแลตัวเองให้ระดับความดันโลหิตนี่ต่ำกว่าร้อยสามิบแ mm. ปดสิเมดตรประหลดในขณะที่ผู้ป่วยเบาหวานจะต้องคุมระดับน้ำตาลในเลือดตอนเช้าอยู่ในระดับ9 0ถึงร3 0มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์การดูแลตนเองและใช้ยาให้ได้ผลต่ำที่แพทย์และพยาบาลแนะนำจะมีผลช่วยป้องกันการเกิดโรคไตาวายได้ค่ะในกลุ่มที่2 ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองสุขภาพดีไม่เคยเจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลบางรายนะคะเป็นนักกีฬาแล้วก็ราวนี้ก็ไม่ได้รับประกันนะคะว่าเขาจะไม่เป็นโรคไปแม้บางครั้งเนี่ยจะไม่มีอาการใดๆเลยก็ตามพี่ป้าบอกเลยนะคะว่าอาจจะมีโรคไตซ่อนอยู่ในตัวเองเป็นได้ทางที่ดีต้องลองพิจารณาทําแบบนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่จะบอกว่าวิคนทั่วไปเนี่ยไม่เป็นโรคไตหรือไม่เป็นอะไรไม่มีใครบอกได้ล่ะคะ่ะแต่วิธีการต่อไปนี้จะเป็นการที่เราตรวจเช็คว่าตัวเราเนี่มีโอกาสเป็นโรคไตหรือไม่มาฟังที่ปราต่อเลยนะคะข้อที่หนึ่ง <c oughs> วิธีที่ดีที่สุดก็คือเราจะต้องไปตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปีซึ่งจะรวมถึงการตรวจสุขภาพไตขั้นต้นสาประการได้แก่การวัดความดันโลหิต ตรวจปัสสาวะและตรวจเลือดหาระดับครตินตนการตรวจจะบอกได้ในขั้นต้นว่าเรามีโรคไตซ่อนอยู่หรือไม่ถ้าเรามีความผิดปกติแม้แต่เพียงเล็กน้อยนะคะแพทย์ก็จะแนะนำให้รับการตรวจเพิ่มเติมเพื่อยืนยันข้อมินิชัย 2. ส,สนใจสุขภาพของตนเองนะคะรับประทานอาหารที่มีคุณค่าออกกำลังกายเป็นประจำพักผ่อนให้เพียงพอถ้ามีกิจกรรมที่ส่งต่อโรคไตก็ควรจะหลีกเลี่ยง ซึ่งที่สำคัญได้แก่การงดปรี่หลีกเลี่ยงสุราออกกำลังกายดื่มน้ำสะอาดอย่างพอเพียงเป็นต้นข้อ 3. ถ้าร่างกายนี้แสดงสัญญาณอใดมอกโรคไตอันใดอันหนึ่งเราควรไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจซึ่งอาจพบว่าท่านไม่มีโรคใดๆเลยก็ได้หรือบางท่านอันมีความผิดปกติข,ของไตเล็กน้อยการรักษาก็แก้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตก็เพียงพอ ซึ่งในกลุ่มนี้ถ้าทิ้งไว้นานโดยไม่ทำอะไรก็อาจจะเกิดโรงไตเลือรังได้คราวนี้เรามาดูเลยค่ะสัญญาณอันตรายบอกโรคไตหอประการ 1. ปัสสาวะสีเข้มแบบสีน้ำ้างเนื้อ 2. ปัสสาวะขัด 3. ปัสสาวะบ่อย 4. บางรายนะคะก็จะมีอาการบวมบริเวณหน้าและกระถาอันนี้สังเกตดีๆนะคะ ถ้าใครมีอาการบวมบริเวณหน้าและเท้าอย่างนี้นอนใจและปล่อยไว้แสดงว่าเราจะมีสัญญาณที่จะเกิดโรคไปได้ค่ะก็ห้ปวดหลังแล้วก็ปวดเอวก็6ความดันโลหิตสูงข้อที่4นะคะเลี่ยงการซื้อ,อยาก,กินเองเป็นประจำพี่ปราบอกเลยว่าหลายคนนี่จะซื้อ,อยามาทานเองเสมอเลยเราไม่ทราบรอะค่ะว่ายาเรานั้นมันจะมีผลข้างเคียงหรือมีสิ่งต่างๆที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราหรือไม่ เพราะฉะนั้นที่ดีที่สุดคืออย่าซื้อยามาทานเองนะคะถ้าเรามีอาการผิดปกติใดๆเนี่ยเราควรที่จะไปพบแพทย์สิ่งหนึ่งที่พี่ปราจะบอกเลยว่าหลายคนเมื่อซื้อยามาแล้วทานแล้วไม่หายก็ไปซื้อซ้ําทานซ้ําโดยเฉพาะหลายคนที่เป็นโรคเรื้อรังนะคะที่มีอาการเช่นปวดกล้ามเนื้อเป็นโรคผิวหนังมักจะซื้อยามาทานเองตลอดการกินยาที่เราไม่ทาราบสรรพคุณแล้วเราก็เชื่อตามคําโฆษณา เมื่อกินเข้าไปมากๆก็จะทําให้เกิดอาการไตอักเสบจนเป็นไตาวายเรื้อรังสุดท้ายโรคที่มีอยู่ก็ไม่หายแถมเราจะมีโรคไตาวายเพิ่มมาอีกด้วยนะคะข้อที่5เราต้องระมัดระวังอย่าให้เกิดอาการท้องเสียโดยกินเฉพาะอาหารที่สะอาดปรุงสุกใหม่ๆถ้าเกิดท้องเสียเนี่ยเราจะต้องได้รับน้ําทดแทนอย่างเพียงพอถ้ามีโรคไตเรื้อรังอยู่แล้วการที่เกิดท้องเสียจนทําให้ร่างกายขาดน้ําอย่างรุนแรง และเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันและบ่อยครั้งไตที่วายเราก็ไม่ฟื้นกลับมาอีกเลยอันนี้เราต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าการต่างๆเราเนี้ยถ้ามันเกิดขึ้นโดยเฉพาะว่าภาวะโรคไตนี่เราก็จะรู้แล้วว่าไตนี่ไม่สามารถกลับมาเป็นสิ่งปกติได้เลยค่ะถึงตอนนี้แล้วพี่ไารอยากแชร์แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะกดไลก์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง u ู u ูบพี่ติฟิชเป็น,นขันกลางใจพี่ปรานะคะเรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงอายคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวทพี่ปรานะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะตามพี่ปรามาเลยนะคะข้อที่ 6. หลีกเลี่ยงยาเสพติดต่างๆโดยเฉพาะต้องการงดการสูบบุหรี่ซึ่งมีผลทําให้ความดันโลหิตสูงขึ้นและทําให้ไตของเรานี้ซึมได้เร็วเลยนะคะข้อที่ 7. การกินยาซ้ำซน มียาหลายอย่างที่แพทย์จ่ายผู้ป่วยนะบางครั้งก็เป็นเช่นยารคปวดข้อปวดเส้นปวดกล้ามเนื้อยาที่จ่ายเป็นกลุ่มยาหนึ่งที่เรารู้จักนะคะซึ่งเป็นยาลดการอาักเสบลิดจะแรงมากกินแล้วอาการปวดมักจะทุเลาลงแต่ก็จะเป็นอาการทุเลาที่เรียกว่าเป็นชั่วคราวเพราะไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุหลังหมดฤทธิ์ยาผู้ป่วยจะกลับมามีการปวดได้อีกโดยทั่วไปแพทย์ก็จะพยายามแก้ไขต้นเหตุนะคะท่านที่ป่วยนีย่เป็นโรคปวดต่าง ยาที่รับประทานเข้าไปมากๆเนี่ยถ้าเรานะคะไม่ดูแลตัวเองดีๆบางครั้งก็อาจจะเกิดผลเสียต่อไตได้หลักอันหนึ่งเนี่ยก็คือยานะคะยาทานยาติดต่อกันนานเกินไปแล้วเราต้องไปตรวจตามนัดไปพบแพทย์สม่ําเสมอนะคะเพราะเขาจะมีการเช็กอยู่เสมอเลยว่าเราเนี่ยสามารถหยุดยาหรือปรับยาอย่างไรได้แต่ถ้าเราทานต่อเนื่องไปแล้วเนี่ยอาการต่างๆก็อาจจะเป็นมากขึ้น ปัจจุบันพบว่ามีผู้ป่วยบางร,รายพอกินยาหมดอาการยังไม่หายก็นำซองเปล่าเนี่ยไปซื้อยาก,กินเองค่ะทำให้เกิดโรคไตเรื้อรังที่น่ากลัวก็คือโรคไตาจากยานี่เป็นแบบนเงียเงี้ยผู้ป่วยเองก็ไม่มีทางทราบเลยค่ะโดยเฉพาะในระยะแรกท้่ไม่ได้รับการตรวจเชื่อไหมคะหลายหลายมาพบแพทย์เมื่อ,อไรคะอาการของโรคไตาวายเนี่ยเป็นมากขึ้นแล้วพี่ปราถึงอยากจะเน้นและย้ำเสมอเลยว่า ผู้ป่วยจะมีโรคที่เช่นปวดกล้ามเนื้อจากการทำงานถ้าสมมุติว่าเราเป็นไปได้เราควรปรับวิธีการทำงานนะคะเพื่อให้อาการปวดต่างๆนี่ลดลงแต่ว่าถ้าเราซื้อ,อยามารับประทานเองแล้วการไม่ดีขึ้นอันนั้นจะอันตรายแปดอย่าหลงคำโฆษณาซึ่งบางครั้งเนี่ยในท้องตลาดจะมีการขายอาหารหรือขายสิ่งต่างๆที่บอกทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นและเชื่อไหมคะเราถ้าเราไม่ได้ศึกษาายละเอียด สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ทานเข้าไปเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อไตหรือการขับของเสียเจะไตนะคะเราต้องอ่านสลับอาหารให้ชัดเจนและข้อที่สําคัญว่ามีข้อจํากัดหรือข้อควรระวังประการใดบ้างในผู้ป่วยโรคต่างๆเนี่ยเอออาจจะมีอาการผิดปกตกิและที่สําคัญเวลาทานไปแล้วเนี่ยเราต้องสังเกตนะคะถ้าเรามีอาการผิดปกติกต่างๆเนี่ยอาจจะต้องหยุด แล้วก็ปิดตรวจดีที่สุดพี่ลพรยอยากจะบอกเลยว่าโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจําตัวก่อนที่เราจะทานอะไรเราควรจะศึกษาและปรึกษาแพทย์ค่ะปรึกษาแพทย์ที่ดูแลเราอยู่ว่าเราควรทานหรือทานได้หรือไม่เพราะหลายๆนะคะที่ฝืนแล้วก็คิดว่าทําให้สุขภาพของตัวเราเองเดีขึ้นแต่กลับไปเพิ่มปัญหาแล้วทําให้อาการของโรคไตนี่เป็นมากขึ้น นื่องจากสารอาหารหรือสิ่งต่างที่ทานก็ไป๋อนี่จะมีการขับและแปรภาพสภาพมาทางไตสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่แกร่อยากจะย้ำนะคะการดูแลตนเองที่สําคัญของคนไข้ที่เป็นโรคไตหรือป้องกันไม่ให้ตัวเองเป็นโรคไตก็คือเราจะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างง่ายๆนั่นแหละค่ะชื่อไม่ก้าวเราต้องทําให้ได้ดูแลสุขภาพตัวเองพักผ่อนที่เพียงพอและที่สําคัญตรวจสุขภาพประจําปีเราต้องต้ม ตรวจสุขภาพประจําปีอย่างน้อยปีละครั้งและถ้ามีอาการผิดปกติอะไรก็อย่าซื้อ,อยามาทานเองนะคะต้องคุณจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุที่ชัดเจนที่สําคัญอย่างหนึ่งที่พี่ปลายอยากจะบอกเลยนะคะว่าถ้ามีอาการอะไรต้องรีบไปพบแพทย์ค่ะอย่าลืมนะคะมาดูแลสุขภาพกันค่ะอย่าลืมนะคะถ้ามีอาการผิดปกติก็ต้องรีบพบแพทย์แล้วก็แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาเล่เปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube ่ติ f ฟี่เป็นก่อนกำลังใจพี่ปรานะคะเรามาเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงยุคคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นกระปุกสุขภาพเดียวพี่ปราค่ะเชื่อพี่ปรานะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจริงๆช่องยู u ูบพี่ติฟฟี่เชื่อพิปรานะคะ